พี่น้องเอ้ยนี่ที่แหละชาวบ้าน
ไปจ้า อีกอันนึงตามไปเลย
หอย
มันอยู่น้ำขีดตมนี่เต็มอยู่ ฮึบ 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 อ้าวขาซี่ก็ได้
เชี่ยบ่ค่อยจูบว่ะ
หอยจูบ
เอาวะเอาดอก
บ่เอา พี่อยู่ตีนเขาเต็มอยู่พี่
อืมอยู่ไหน
ผัดอร่อยมากโหระพา แล้วก็ขึ้นช่ายเนาะ
โอ้ยขึ้นช่ายยังเด้
ขึ้นช่ายใส่เหมือนผัดชา
อืมไม่ใช่เลยที่ผัดหอยต้องใส่โหระพาอย่างนี้จะถูก
ใช่เขาจะใส่ ใส่โหระพาแล้วก็ขึ้นช่ายผัดชาหอย
อืม
มีพริกแกงแต่ใส่ไม่ได้
อืม
เออ ไปจ้าพ่อยายดอน ดูหูมีอะไรไหม หูหูหัวงอก
หัวหัว ใช้โปรตีนหยุมขึ้นมาโอ้ย
ไหนดูดิ
หน่วยนี่หน่วยใหญ่
เออ
หน่วยใหญ่
ปื๊ด เดี๋ยวตามหนึ่งเหรอด้วยพี่น้อง มากับเด็กๆโอน นี่ปลาอยู่บ่จอย เอาได้ไหมดิ
ได้เลย
อยู่มันอยู่ตรงขี้ตมมีแต่ลูกใหญ่ๆ
หน่วยใหญ่ อืมขาวเทิงเงินไม่น้อยน้อย
ลุยมาทางพี่เต็มอยู่ขี้ตมอ่ะ
ให้มันอยู่หันละ มาหยังให้เด็กน้อยมันอยู่หันเราเฝ้า
พี่ดูคุณมาเอาอยู่ตีตีนเขานี่ เอามุดโชว์ดิ
อยู่หันจะ
one two three four แทะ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 
หอย
หนึ่ง มุดตีลังกาขาดู
เดี๋ยวเลย นั่นหอยขุดล้นเลย
โอ้ บรรยากาศในการได้รำเมรัย
โอ้ฝังผี
สวย เออ
บ่ได้เรียนกับเราเลย
บีกินตัวมันจะเป็นอย่างมันเคยออก คุณมันเลิกเกี่ยวกับพาคนมันเลิกแท้
แล้วเจ้าเจ้าย่างเข้ามาหยังไรเฮียนี่
มอมอเอาเขาย่านมา
ย่างเข้ามาหยังก็อย่าหาหอยอยู่
โบ
พ่อข่อยบ่ให้เจ้ามา
ขึ้นมาการ้อง
เหี้ยนี่เป็นไง เดี๋ยวข่อยสิมุด มุดแล้วเอายกบักหอยขึ้นมาเด้
<laughs>
อยู่พุ่นอยู่ไกลๆเดี๋ยวข่อยมุดไป
เขาถ่ายคลิปยาวอยู่ โย่ อ่าโชว์โชว์ว่าเราจะได้กี่นาทีหนึ่งสองสามสี่โอ้ my god
โอ้ ได้ละ
ไหน
อืม
โอ้ได้อยู่ โอ้ได้กินเลยเรา
แต่ถ้าเปียกเปียกหลาย
แม่บักหอยนี่มันหน่วยใหญ่ดีที่เขาเฮ็ดอ่ะ
ไม่เคยกินเลย
เอ้า
ข้อยบ่กินเที่ย
แจ่มกินกับแจ่วแต่มันสิจืดนิดนึงมันต้องใส่เกลือกับอัน รสดี
อืม
บุญจะมาเลาะอันตำๆงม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 มันกันนะ
<laughs> วุ่นวาย สิได้หน่วยใหญ่ก็บ่ได้ญ้อนตัว
แทดแทดนั่นแหละเด็กๆอยู่ตรงโน้นนะ ผู้ใดเป็นหยัง ฮะ ฮะเบียก น้ำเย็นอยู่นั่นละ อยู่ในอันถุงนั่นน่ะหาเบิ้ง ผู้ใดเป็นหยัง เตะผู้ใด เบียกมันนี่ซอกได้ขึ้นไป คุณพาเขาขึ้นมาเขากลัว
ก็ขึ้นไปสิ โอ้ โอ้คนหาอยู่หากินเยอะแหม
อย่า พูดเป็นนกก็มันบ้านั่นดำๆนั่นจิกจิกอยู่นั่น
อืม
โอ้ทุกคนดูนกอะไรไม่รู้นู่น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  เขาไปไกลมันบินหนีบ่
นี่อะเนาะเป็นนกป่า
ฮะ
นกเอี้ยงโมง คนเบิ่งบ่ล่ะ
เขาคลิปยาว เดี๋ยวจะไลฟ์สดอยู่แป๊บนึงก่อน โอ้เต็มดูอยู่ตีนนี่เต็มเลยใหญ่ๆ ไหนโชว์สิ คุณทำเดี๋ยว เบียกเบียก เบียก บ่ไปพาน้องไป โอ้ย พุทธนกธรรมชาติค่ะ ธรรมชาติจัดสรร
น้ำมันก็ใสดีอยู่นี่หว่า
ยังว่าน้ำใสเนาะ
น้ำใสดีอยู่
เดี๋ยวก็ฝนตกแล้วแหม มันเป็นหยังจั่งสิเป็นว่าเหลือง
เป็นนำเครื่องกรองมัน
สูอย่าไปเลิกเด้อ
โคตรเมื่อยเนาะ
บักใดเลือดดังออก เออจ้อยเอา สองร้อยคูณสองร้อยกันนะ
ฮะ
บายมา
เอาหนึ่งเด้อ
หนึ่ง อ้าว ต่อไปเป็นการโชว์ อ้าว ไป เออ
โอ้ยขี้กระตึกแปรขาอยู่ดินนี่ดาวดาวเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยบ่ได้บ่ได้สิบ่ได้
ขาแหม ภาษาเอาขาไถไปแหม โอ้ สู่บักอาดร้อยปากกระเดิดกี่เดิดก็บ่ได้
พูด
ไปเดี๋ยวเขาสิกุ้ม
หนาที่ฮอดดิน
ไอ้งุ้มแถวดินหน้าดินเนาะ
เออ มา
หน่วยมันสิน้อยสิงุ้มแถวหน้าดิน
เอาเป็นสั่น นี่นะคะทุกคน เราได้แล้วจานหนึ่ง คุณสมาชิกเขา อืม บักอันหนึ่งกองดากแล้ว มึงกล้าแก้ผ่ากองดากบ่เอา แก้ผ่ากองดากบ่
เอามาหน่อย
อืม อยู่ซ้ำเนี่ยจ้อย โอ้ย ชีวิตมึงนี่เนาะ เดี๋ยวไปเลิกเด้อ โอเคค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ค่ะทุกคน ขอบคุณที่ติดตามจ้า แม่นอยู่บิ๊ก เพิ่นด่าบ่ ติ เอามาใส่ติล่ะ ขอบคุณที่ติดตามจ้า